พาไผ่มากินร้านอาหารข้างถนนแบบนี้เหรอคะ
งั้น อย่างนี้แล้วกันครับคุณไผ่เดี๋ยว เราเปลี่ยนร้านละกันครับ
กระจอกจริงๆเลย
เหม็งเหม็ง
ครับพี่ เอาอะไรเพิ่มไหมครับพี่ปอน
เอ็งว่า พี่สั่งอาหารมาน้อยไปเปล่าวะ พอดีวันนี้พี่มีนัดกับคุณไผ่อะที่เป็นเน็ตไอดอลอะรู้จักใช่ปะ
คุณไผ่เลยเหรอครับ โอ
เออ้
ผมชอบเขามากเลยนะครับ
อืม พี่อยากให้เขาประทับใจวะงั้น งั้น เอา ต้มยำรวมมิตรให้พี่อีกที่ละกันแต่ว่าเอ็งช่วยเร่งให้พี่หน่อยนะเว้ยเดี๋ยวคุณไผ่เขาน่าจะมาแล้วล่ะ
ได้ครับ ได้ครับ รอแป๊บนึงนะครับ
โอเคโอเค เดี๋ยวคุณไผ่เชิญนั่งก่อนครับ เออ ผมไม่รู้ว่าคุณไผ่ชอบทานอะไรครับผมก็เลยสั่งอาหารมาสามสี่อย่าง เผื่อจะ ถูกใจคุณไผ่อะครับ
ถูกใจบ้าอะไรล่ะ นี่ปอนเห็นไผ่เป็นอะไรคะ ไผ่เป็นถึงเน็ตไอดอล ผู้ติดตามหลักแสน แต่พี่ปอน พาไผ่มากินร้านอาหารข้างถนนแบบนี้เหรอคะ กระจอก
เออ งั้น อย่างนี้แล้วกันครับคุณไผ่เดี๋ยว เราเปลี่ยนร้านละกันครับเดี๋ยวเราไปกินบนห้างเนาะมีแอร์ด้วยคุณไผ่จะได้ไม่ร้อนนะครับ
ไม่ไปไหนทางนั้นแหละค่ะ มันนอกแบบนี้ ไปกินบนห้างก็สั่งไม่เป็นหรอก ไผ่คิดไว้ไม่มีผิด ว่าพี่จะเป็นคนต่างจังหวัด ก็อย่างว่าเนาะ พ่อแม่คงไม่เคยพาพี่ไปกินอาหารหรูๆพิซซ่าสเต็กแบบนี้สินะ กระจอกจริงๆเลย คิดผิดที่มาเดทกับพี่เนี่ย
เอ้า แล้วคุณมีสิทธิ์อะไร มาว่าพ่อแม่ผม แล้วผมเป็นคนต่างจังหวัดเนี่ยมันทำไมเหรอ
ใช่ เด็กต่างจังหวัดแล้วยังไงครับ แต่คุณก็ไม่มีสิทธิ์มาดูถูกใครแบบนี้นะครับ เนี่ยเหรอเน็ตไอดอลปลอมมาก เสียแรงที่กดติดตาม ที่แท้ก็แค่สร้างภาพ
และเน็ตไอดอลที่ดีนะครับ เขาต้องทำตัวให้เป็นตัวอย่าง สวยทั้งภายในสวยทั้งภายนอก มีจิตใจที่ดี ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะทำตัวได้ทุเรศขนาดนี้ และอาหารพวกนี้ ไม่กินก็ไม่ต้องกิน จะไปไหนก็ไปปะ
ไอ้ปอน ไอ้ผู้ชายชั้นต่ำ นี่แกก็ไล่ฉันเหรอ
ใช่ครับ ผมไล่คุณ อ่ะ แล้วถึงผมจะเป็นคนบ้านนอกอะนะ ผมก็ดูออก ว่าอันไหนเขาเป็นเพชร อันไหนเป็นกรวด แล้วก็ต่อให้ทั้งโลกเนี้ยนะ จะเหลือคุณเป็นผู้หญิงแค่คนเดียวอะ ผมก็ไม่มีทางเอาคุณมาเป็นแฟนหรอก
คนเรานี่มันดูกันภายนอกไม่ได้จริงๆเนาะพี่ปอน
อืม
เน็ตไอดอลดีๆก็มีตั้งเยอะ แต่เน็ตไอดอลแบบเนี้ยดังได้ไม่นานหรอก เดี๋ยวก็ดับ
อืมใช่แย่ว่ะ สงสัยต้องเลิกติดตาม